รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ชิบเชื่อมโลก Connecttheworld กับผมชิปเกียรตินิยมนะครับ เราต้องการเชื่อมโลกเพื่อให้รู้เท่าทันสถานการณ์ เชื่อมธุรกิจเพื่อให้เห็นช่องทางและต่อยอดได้ เชื่อมชีวิตกับสังคมและสันทนาการนำไปสู่ฝั่งฝันแห่งความสำเร็จนั่นก็คือการพิชิตความสำเร็จครับ ทุกวันนี้โลกเราเผชิญปัญหาวิกฤตมากมาย โดยเฉพาะปัญหาข้าวยากหมากแพงนะครับ หลายประเทศทั่วโลกขณะนี้ต้องงดเว้นการส่งออกข้าว เนื่องจากต้องสงวนไว้ให้ประชาชนของตัวเอง ข้าวจึงถือเป็นยุทธศาสตร์ความมั่นคงของชาตินะครับ แน่นอนว่าปัญหาส่วนหนึ่งนั้นเกิดจากปรากฏการณ์เอลนีโญที่เรารับทราบกันดี ซึ่งส่วนหนึ่งก็เกิดจากฝีมือของมนุษย์ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่ายังมีปัจจัยอื่นอีกไหมที่สามารถลดบรรเทาปัญหาให้น้อยลงได้ แน่นอนว่าเรื่องนี้ต้องเป็นเรื่องของการวิจัยและการใช้เทคโนโลยี และมีตัวอย่างของความสำเร็จมากมาย อย่างเช่น เวียดนามที่เราชอบพูดถึงกันนะครับ วันนี้เราจะไปถอดรหัสความสำเร็จของเวียดนาม รวมถึงพูดคุยเกี่ยวกับข้าวอย่างเจาะลึกกับผู้เชี่ยวชาญครับ คุณกฤษ อึ้งวิทูลสถิตกับชิบเชื่อมโลกครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้านเทนเน่นเตาฟู่อยู่กับคุณกฤษ อึ้งวิทูลสถิตนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านด้วย แล้วก็เป็นนักธุรกิจหลายธุรกิจนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมการเกษตร ล่าสุดเห็นว่าไปเวียดนามมา
ใช่ครับ
แต่ว่าต้นสายปลายเหตุที่เราทำเรื่องนี้ก็เพราะว่าทุกวันนี้เรื่องของวิกฤตข้าวเป็นปัญหาที่กำลังจะแพร่ขยายไปหลายประเทศ ข่าวโด่งดังก็คือที่อินเดียใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ
ที่ว่าตอนนี้มีการงดส่งออกข้าวหลายประเทศมีปัญหานะครับ
ใช่ครับ
ฟิลิปปินส์ก็ตามนะครับ เวียดนามเองก็ตาม มีปัญหาเรื่องภัยธรรมชาตินะครับทำให้ปริมาณการผลิตข้าวลดน้อยถอยลง
ครับ
ซึ่งเป็นปัญหาที่น่าเป็นห่วงนะครับ ส่วนไทยเรานี่คงจะพอจะรับมือไหวนะครับ เทนนี่แปลว่าอะไรครับอาจารย์เนี่ย
ธรรมชาติครับ
ธรรมชาติเตาเตาฟูก็เป็น
โชฟูก็คือเต้าหู้นะ
เป็นอาหารสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆ
ใช่ครับ
แต่วัตถุดิบนี้ก็เป็นของไทยแท้ๆเลยใช่ไหมครับ
ไทยแท้ๆครับ อันนี้ของไทยแท้ๆครับ
วัตถุดิบส่วนใหญ่มาจากไหนครับ
อ่าถั่วเหลืองเนี่ยเราก็ได้มาจากเกษตรกรทางจังหวัดพิจิตรนะฮะครับ
ครับ อ๋ออย่างอื่นวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นพวกผักต่างๆ
ก็
ก็ไทยล้วนๆเลย
ไทยล้วนๆครับ
แต่เป็นอาหารญี่ปุ่นนะ
ครับ เป็นอาหารญี่ปุ่น
ตั้งอยู่ตรงไหนนะครับ
รามคำแหงซอย ยี่สิบสี่ครับเปิดทุกวัน
ครับ ตั้งแต่เก้าโมงเช้าเลย
เก้าโมงเช้าจนถึงประมาณสักสามทุ่ม
ครับ วันนี้มีตำรับอาหารมากมายเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับ
ครับ
ที่เราพูดถึงเรื่องอาหารก็เพราะว่าตอนนี้อย่างที่เรียนให้อาจารย์ทราบแล้วว่า
ครับ
เรามีปัญหาเรื่องข้าวค่อนข้างเยอะ ล่าสุดอาจารย์ไปที่เวียดนามมาเนี่ย
ใช่ครับ
เวียดนามเรามักจะได้ยินสมญานามว่าโอ้โหเป็นคู่แข่งของไทย
ครับ
พัฒนาการยอดเยี่ยมนะครับ เรื่องของข้าวอาจารย์ไปดูมาและเขาคิดอะไรที่เป็นพิเศษที่มันแตกต่างจากไทยครับ
ครับ ผมคิดว่าประเทศเวียดนามเนี่ย
อ่า
เนื่องจากว่าความอุดมสมบูรณ์ของเขาก็ ค่อนข้างจะไม่เลวนักนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นทางฝั่งของสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงหรือว่าทางลุ่มแม่น้ำโขงทางตอนใต้
โอ้ อุดมสมบูรณ์มาก
อุดมสมบูรณ์มากนะครับแล้วก็การพัฒนาทางด้านการเกษตรของเขาค่อนข้างจะไปเร็ว
ใช่ใช่ ครับ อ่า
นะครับเพราะไม่ไม่ถึง ยี่สิบ ปีเนี่ย
ครับ
เขาพัฒนาไปไกลมากนะครับทำให้เราอดคิดถึงในหลวงรเก้าของเรานะครับเพราะว่าท่านท่านเป็นนักพัฒนานักวิจัย
ครับ โอ้ครับครับ อ่า
นะข้าวหรือว่าผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรต่างๆเนี่ยพระองค์ท่าน
ครับ
ทรงทุ่มเทวิจัยเพื่อเกษตรกรเรามาตลอด
อ่าผมนึกถึงคำพูดเลยนะครับที่เรายกย่องให้สมญานามท่านว่าเป็นพระบิดาแห่งการวิจัยพันธุ์ข้าวไทยเลย
ครับ ใช่ครับ
ในสมัยที่รัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านได้ชื่อว่าเป็นพระบิดาแห่งการปฏิรูปข้าวไทย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โหอันนี้ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ของพระองค์ที่มองเห็นการไกล
ใช่ครับ
มีคำพูดคำพูดหนึ่งที่ผม ฟังแล้วทึ่งนะครับ
ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่พระองค์ท่านเสด็จไปที่นราธิวาสเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก
ครับ
ท่านบอกว่าข้าวนั้นต้องปลูก เพราะอีก ยี่สิบ ปี ประชากร แปดสิบ ล้าน ข้าวจะไม่พอ เราต้องซื้อข้าวจากต่างประเทศ เรื่องอะไรจะต้องไปซื้อ ประชากรไทยต้องไม่ยอม คนไทยต้องมีข้าว แม้ข้าวที่ปลูกในเมืองไทยจะสู้ข้าวที่ปลูกในต่างประเทศไม่ได้ เราก็ต้องปลูก แสดงว่าท่านมองเห็นอนาคตว่าปัญหาอาจจะเกิดขึ้น
โอ้ พระวิสัยทัศน์ท่านกว้างไกลจริงๆเป็นจริงขึ้นมาแล้วอันนี้ยังไม่ถึงแปดสิบล้านนะพี่จิ๊บ
ตอนนี้เป็นจริงขึ้นมาแล้ว ใช่ครับ
แค่เอ่อแค่หกสิบกว่าล้าน
ปัญหาเริ่มมีปัญหา
ปัญหาเริ่มมาแล้ว
ผมอ่านบทความของอาจารย์เนี่ยอาจารย์บอกว่าไทยเราก็ถือว่าการเกษตรพัฒนาไปไกลแล้ว
ครับ ใช่ครับ
เราสามารถแปรรูปสินค้า เรามีพัฒนาการ สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย เราผ่านเกษตรพื้นฐานมาแล้วครับ
ครับ เราโชคดีที่ในยุคของการเกิดเรฟูจีของทางเวียดนามแบ่ง
โอ้คนอพยพนะครับ
อพยพ
อ่า
ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ในยุคนั้นเนี่ยประเทศเวียดนามเนี่ยก็ยังยังปิดประเทศอยู่
ครับ โอ้
ยังไม่ได้มีการส่งออกมากนักยังไม่ได้มีการพัฒนาทางด้านการเกษตร
ครับ
นะแล้วก็ยังพึ่งประเทศไทยอยู่ตอนที่เรฟูจีเยอะๆเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่ทำให้ประเทศไทยเรามีโอกาสในการส่งออกอาหารเข้าสู่ต้ลาดโลก
โอ ใช่ ครับ
นะที่ดีมากนะยกตัวอย่างเช่นน้ำปลาพิชิต
อืม อ่าครับ
น้ำปลาเนี่ยเวียดนาม เขาบริโภคน้ำปลาเหมือนไทย
อ่า
นะหรือว่าพวกกลุ่มของประเทศทางแถบอินโดจีนทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ไม่มีที่ไหนไม่ทานน้ำปลา
ใช่ใช่
สิ่งที่ดังที่สุดในน้ำปลาของเขาก็อยู่ที่ฟุกกวกก็
ฟูกวกอ่าใช่
อ่าก็คือเกาะเล็กๆอยู่ทางชายแดนของ
ครับ ตอนนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว
อ่าตอนนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้ว
ใช่ครับ
ในส่วนของข้าวเองนี่ก็เหมือนกันพี่ชิบ
ครับ
ผมเนี่ยทึ่งประเทศเวียดนามตรงที่ว่า
อ่า
ของเขาเนี่ยมรสุมพัดผ่านนี่ค่อนข้างจะเยอะ
ภัยธรรมชาติบ่อย
ภัยธรรมชาติเยอะมาก
ใช่ใช่
นะ พื้นที่เพาะปลูกของเขาก็ไม่ได้เยอะกว่าเรา
อ่า
นะแต่ว่าเขาสามารถที่กระโดดขึ้นมาเป็นผู้นำได้เนี่ย
ครับบางปีนี้ก็ส่งเข้ามากกว่าไทยนะ
ใช่ครับ
อินเดียไทยเวียดนามเนี่ย
ครับ
จะสูสีแข่งขันกันตลอดเลย
สูสีกันแล้วก็เปลี่ยนผลัดกันเป็นแชมป์
ครับ ใช่ใช่
นะทีนี้
ครับ
ผมก็พูดตลอดว่าการเป็นแชมป์เนี่ยมันต้องมีการฝึกฝนตลอดเวลาต้องรักษาแชมป์ให้อยู่
รักษาแชมป์ยากกว่าการเป็นแชมป์อีกนะเขาบอก
ถูกต้องครับ
<laughs> ใช่
<laughs> นะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เขาทำมากๆมากที่สุดเนี่ยผมคิดว่าก็คือการวิจัยครั้งนี้เนี่ยที่เราไปคือหมู่บ้านเล็กๆชื่อหมู่บ้านโอมอน
อ่า ครับ อ๋อครับ
เป็นหมู่บ้านหนึ่งในจังหวัดเคินเทอ
เป็นศูนย์วิจัยข้าวด้วยใช่ไหมครับ
เป็นศูนย์วิจัยข้าว
อ่าใช่ครับ
ศูนย์วิจัยข้าวศูนย์ตรงนี้เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เป็นศูนย์ที่ใหญ่โตในอาคารใหญ่โตเหมือนกับเมืองจีนไม่ใช่
อ๋อ ไม่ได้เน้นความใหญ่โตแต่เน้นคุณภาพคนใช่ไหมฮะ
เน้นที่คุณภาพคน
อ่าครับอืม
เราจะเห็นว่าด็อกเตอร์ที่อยู่ในอาคารหลังนั้นเนี่ย
ครับ
มีถึงสิบหกคนพี่จิ๊บผมก็งงมากอ่ะ
อันนี้แค่ศูนย์เดียวนะโอมอนเนี่ยนะ
คิดศูนย์เดียวโอมอนที่เดียว
สิบหกคน
สิบหกคน
โอ้โห
ปริญญาโทอีกสามสิบกว่าคน
มากกว่าอีก
มากกว่าอีกครับ
อาจารย์ไปเห็นมากับตาเลยนะ
เห็นมากับตาก็นั่งคุยกันอยู่อย่างนี้
โอ้ครับ
นะผมเข้าไปคุยกับด็อกเตอร์หลายท่านนะฮะ
ครับ
ท่านก็ให้ความคิดเห็นอะไรต่างๆเยอะแยะทีเดียว
อืม
นะครับเราจะเห็นว่าการวิจัยของเขาเนี่ย
ครับ
ทำไมเขาถึงก้าวหน้าได้เร็ว
อืมอืม
นะเพราะตรงนี้แหละครับแล้ว
แต่เห็นว่าเวียดนามณตอนนี้เองก็พัฒนาข้าวหอมมะลิใกล้เคียงไทยมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่เขาไม่ได้ใช้คำว่าข้าวหอมมะลิเขาใช้
อ๋อ ครับ
โอ เอ็ม ก็คือโอมอนนะฮะ
โอมอนนี่แหละอ่า
อ่าโอ เอ็ม หนึ่งแปด โอ เอ็ม ศูนย์แปด เนี่ยโอ้โหของเขาเนี่ยเขาบอกว่า
เขา
ของเขามีความหอมมาก
เขามั่นใจนะ
เขามั่นใจ
ครับอืม
นะซึ่งถามว่าทำไมถึงมีความหอม เนื่องจากว่า สามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงเนี่ย
ครับ
มันเป็นพื้นที่ที่ใกล้ทะเล
โอ้น้ำกร่อยสิ
น้ำกร่อย
อ่า
น้ำกร่อยนี่มันจะทำให้ความหอมของข้าวเนี่ยมันขึ้นเร็วแรง
ครับ โอ้มันมีข้อเขาบอกว่ายิ่งแห้งแล้งเนี่ยความจริงแล้วข้าวยิ่งหอมจริงไหมอาจารย์
ใช่ครับเอายกตัวอย่าง
<laughs> ครับ
ยกตัวอย่างที่ข้าวหอมมะลิไทยเนี่ยทำไมเราบอกว่าข้าวของทุ่งกุลา
ครับ อ่า
นะเพราะว่านั่นมันเป็นน้ำกร่อย
โอ้
แต่ว่าไม่ใช่น้ำกร่อยจากน้ำทะเลแต่เป็นน้ำกร่อยจากเกลือ ที่ใต้ดิน
โอ้เป็นแร่สารอาหารอย่างดีเลย
ใช่ครับ
โอ้ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอีสานเราจะเห็นว่า
อืม
พื้นที่ของทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ย
ครับ
ในอดีตเรียกว่าทุ่งกุลาร้องไห้ตอนนี้ตัดไอ้ร้องไห้ทิ้งไป
อ่า
นะ
ชาวกุลายิ้มแย้มแล้วข้าวราคาดี
เอา
<laughs> ครับเออ เราคงอยากเห็นชาวไร่ชาวนามีรอยยิ้มแบบนี้ไปอีกนานแสนนานนะครับทุกภูมิภาคทั่วไทยและทั่วโลกด้วยแต่ว่าจะไปถึงเป้าหมายอย่างยั่งยืนนั้นได้อย่างไรคุณกฤษ อึ้งวิทูลสถิตและผมชิปจิตรยมจะมาเล่าให้ฟังในชิปชมโลกช่วงหน้าครับ สนับสนุนรายการโดยร้านอาหารญี่ปุ่นเทนเนนโทฟุ บ้านพักผู้สูงวัยไคโกเฮาส์ แต่ละประเทศมักจะมีข้าวพันธุ์พิเศษเป็นของตัวเองนะครับ ความนิยมในการบริโภคข้าวก็ต่างกัน บางก็ชอบเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เม็ดยาวนะครับ แต่ว่าจะทำอย่างไรในการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวให้มีคุณภาพ เรื่องของการวิจัยนั้นถือเป็นหัวใจหลักของการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวครับ ผมเคยจำบทความของนักวิชาการบางท่าน
ครับ ครับ
ท่านบอกว่าคนเวียดนามเนี่ยใส่ใจข้าวเนี่ย
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยเหมือนจะรู้จักต้นข้าวทุกต้นเลยนะฮะ
ครับ
คือความใส่ใจมากขนาดนั้นเลย
วันนี้เนี่ยเกษตรกรไทยกับเกษตรกรเวียดนามเนี่ยความขยันผิดกัน
อ่า
เราจะเห็นว่าในนาข้าวของเขาเนี่ยไม่ค่อยมีต้นหญ้า
ถอนเลยนะฮะ
ถอนนะแล้วก็
ใช้ยาปราบศัตรูพืชไหม
ใช่ไม่ไม่ครับ คือเขาใช้วิธีการถอนประเทศไทยเราเนี่ยมันก้าวข้ามไปเยอะนะครับ
เกษตรอินทรีย์เลย
เนื่องจากว่าแรงงานของเกษตรกรนี่มันลดน้อยถอยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ยิ่งใหญ่ยิ่งกว้าง
ใช่ ครับ
การทำนาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นงาหว่านซะส่วนใหญ่
มันจะสะดวกกว่าง่ายกว่าเร็วกว่า
นะ มันจะสะดวกกว่าง่ายกว่าเร็วกว่า
แต่คุณภาพน่าจะสู้
แม้ผลผลิตมันจะได้น้อยกว่า แต่เราอะ
อ๋อ
เอาละมันไม่มีคนนะ
เอาละ ใช่ใช่ใช่
จะทำยังไงใช่ไหมมันก็ต้องเดินไปทางนี้
อ่า ถ้างั้นอาจารย์คิดว่าในขณะที่ทั่วโลกเกิดวิกฤตเรื่องข้าวเนี่ย
<laughs> ครับ
ณนาทีนี้ปีนี้หรือระยะอันใกล้เนี่ยเวียดนามจะเกิดวิกฤตข้าวไหมครับอาจารย์
ครับ ผมว่าเวียดนามเนี่ยคงจะไม่เกิด นะ
ไทยเราก็คงจะไม่เกิดนะ
ไทยเราก็คงจะยังไม่เกิด
ครับ
นะแต่ตอนนี้เนี่ยที่แปลกใจก็คือเมียนมาเนี่ยเกิดแล้ว นะ
โอ้เมียนมาต้องไม่ต้องไม่ลืมนะครับว่าก่อนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยสมัยนั้นเมียนมาส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกเลยนะ
เมียนมา อันดับหนึ่งของโลกที่เกิดปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยเพราะว่าเกษตรกรเนี่ยไม่ได้ลงพื้นที่เนื่องจากความไม่สงบของประเทศ
ครับ โอ้อันนี้เข้าใจได้ครับ
อันนี้เข้าใจได้เราไม่โทษใครนะครับว่าถูกหรือผิดนะทำให้เกษตรกรเนี่ยก็เลยต้องดิ้นรน
ครับครับ อืม
นะหาทางออกที่มาเดินทางมาสู่ประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าออกไปหางานทำต่างประเทศไป
อ่า ประเทศไทย ได้ข้อมูลคร่าวๆนะครับเมื่อก่อนเราคิดว่าชาวเมียนมาที่มาอยู่ในไทยเป็นแรงงานเนี่ยสักสองล้านสามล้าน
ครับ ครับ
เห็นว่าล่าสุดเกือบสี่ล้านแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
เกือบสี่ล้านแล้วครับ
โอ้โหนี่สี่ว่า
เกือบสี่ล้านนี่หมายความว่า
ครับ
แรงงานที่ผิดกฎหมายนี่มากกว่าถูกต้องตามกฎหมาย
ความจริงอาจารย์เองไปเมียนมาบ่อยมาก
ครับ
เมียนมาเขามีข้าวอะไรที่รู้สึกว่าโอ้เนี่ยข้าวเมียนมาต้องของดีขนาดนี้
ต้องปลอดสารมวยเลยครับ
เปาะซานมุย
ครับถ้าเป็นข้าวสารนี่มันจะเป็นข้าวเม็ดสั้น
อ่า
แล้วเนื้อจะขุ่น
ครับ
คล้ายๆกับเนื้อข้าวเหนียวบ้านเรา
โอ้
นะไม่ได้เป็นเนื้อใส แต่ว่าพอหุงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจากเม็ดสั้นๆเนี่ยจะยืดออกมาเป็นเม็ดยาว
ครับ ยืดเองอัตโนมัติเลย
ยืดเองอัตโนมัติครับ
เมื่อถูกความร้อนหรือไงอาจารย์
อ่าครับพอมันสุกปุ๊บเนี่ยมันจะยืดออกมาเป็นเม็ดยาวยาวกว่าข้าวหอมมะลิเราอีก
โอ้ โอ้
ครับ
Amazing สิครับอาจารย์
Amazing ครับ Amazing มาก
<laughs> พูดถึงลักษณะการรับประทานบริโภคข้าวเนี่ยเห็นเขาบอกในเอเชียเองเนี่ยก็มีความแตกต่างกันนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
อินเดียนี่เป็นยังไงฮะเม็ดแข็งๆใช่ไหม
ไอ้ มันร่วน
ร่วนๆอ๋อ
ร่วนแล้วก็แข็ง นะเป็นข้าวบาสมาตีคนอินเดียนี่เขาชอบเนื่องจากว่า
ครับ
เขาทานข้าวเขาจะใช้มือแล้วก็คลุกเอาแกงกะหรี่ใส่เข้าไปคลุกนะฮะอันนั้นคือลักษณะของคนอินเดีย
ครับครับ อ่า
จีนเนี่ยหรือว่าทางฝั่งทางเหนือขึ้นไปเนี่ยนะฮะ
ครับ อ่า
มันเป็นข้าวเม็ดสั้น
ไม่สั้นนะ
เม็ดสั้นซึ่ง
ญี่ปุ่นเกาหลีจีนเนี่ยคล้ายๆกันอ๋อ
ใช่ครับอะมิโลสมันจะต่ำมันจะทำให้เหนียวพอข้าวมันเหนียวมันหนืดปุ๊บเนี่ยใช้ตะเกียบคีบเนี่ยคีบขึ้นมาได้
อืม โอ้เป็นเหตุเป็นผลด้วย
ครับ เป็นเหตุเป็นผล
<laughs> ใช่เออ
<laughs> ในขณะที่ทางฝั่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยของเราเนี่ย
ครับ ต้องยาวยาวใช่ไหม
ข้าวยาวของเราพัฒนานะจนมีข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนี่ยเกิดขึ้นเนี่ยครับ
ครับ ใช่ ถ้าแอฟริกาเราก็บอกเอาหมด
เอาหมด ขอให้มีกิน
<laughs> เขาไม่กินนะอ๋อความจริงเราส่งข้าวออกจีนก็เยอะเหมือนกันใช่ไหมครับอาจารย์
<laughs> ใช่ครับ
มีจีนมีสหรัฐแม้แต่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เราส่งคนเยอะมากนะฮะสามอันดับแรกเนี่ย
ใช่ครับ ตอนที่ผมเข้าสู่วงการใหม่ๆ
ครับ
เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกแต่วันนี้เราก็ แชมป์เราจะค่อนข้างจะรักษากันเหนื่อยละ
เหนื่อยและเห็นว่าข้าวหอมมะลิเนี่ยเราเคยครองแชมป์เจ็ดแปดปีเป็นต่อเนื่องเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้เห็นว่าโหกัมพูชามาแรงนะอาจารย์
มาแรงครับ
อ่า
ข้าวกัมพูชาเนี่ยนะพี่จิ๊บมันมีข้าวประเภทหนึ่งเขาเรียกว่าข้าวหอมพระตะบองนะครับ
ครับ เอาพระตะบองนี่เอง
ครับเป็นข้าวเม็ดไม่ยาวนัก
อ่า
เรียวๆเล็กๆแต่ความหอมของเขาเนี่ยความนุ่มของเขาเนี่ยมันได้เลยอร่อยนะอร่อยกัมพูชาเนื่องจากว่าความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่
อือฮึ
นะเพราะมีตัวเลสาบนะว่างั้นเนี่ยเขาก็ได้เปรียบตรงนั้นเพราะงั้นผมเชื่อเชื่ออย่างหนึ่งคุณชีผมขออนุญาตนำ
ใช่ใช่ ครับ อ่า
เอาคำพูดของดรเทียมโชควัฒนามาพูด
ครับอือฮึ
เราอย่าไปมองว่าเขาเป็นคู่แข่ง
โอ้
เราควรจะมองเขาเป็นคู่ค้าเสมอ
คำนี้เนี่ยใช้กันมาแพร่หลายมากช่วงหลังเนี่ยถือว่าเป็นคำพูดที่อมตะนะฮะ
ครับ ถูกต้องครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากถึงคนไทยแล้วก็เกษตรกรชาวไทยก็คือว่า
อ่า ครับ
อย่าลืม
อืม
สารตั้งต้น นั่นคือเกษตรพื้นฐานถ้าวันใดที่เราลืมเกษตรพื้นฐานแล้วเรามุ่งไปที่เกษตรพัฒนาอย่างเดียว
มันคือ อ่า
เราจะไม่มีวัตถุดิบป้อนให้เกษตรพัฒนาได้
พูดถึงข้าวเนี่ยเห็นอาจารย์บอกว่าพูดได้ทั้งวันก็ไม่หมด
<laughs> ครับใช่ครับ
เหมือนกับเรากินอาหารสามมื้อมื้อเช้ามื้อมื้อเที่ยงมื้อเย็นเนี่ยนะครับแม้แต่อาหารญี่ปุ่นที่อาจารย์ทำมาเนี่ยโอ้โหวัตถุดิบก็เรียกว่าคัดมาแล้ว
ใช่ เกษตรทั้งนั้นตราบใดที่เรามีชีวิตอยู่ตราบใดที่มนุษย์ยังยืนอยู่บนโลกใบนี้
ครับ ครับ
เกษตรย่อมหนีไม่พ้น
เรื่องข้าวเรื่องใหญ่พูดเท่าไหร่ก็ไม่รู้จบนะครับตราบใดที่เรายังต้องบริโภคข้าวกันอยู่ คุณกฤษอึ้งวิทูลสถิตแต่ยังคงสถิตอยู่กับชิบเชื่อมโลกเพื่อเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับข้าวต่อไปแต่ขอเป็นสัปดาห์หน้านะครับเพราะช่วงหน้าเราจะไปดูเรื่องของมหกรรมกีฬาแห่งเอเชียหรือเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบเก้า ที่เมืองหางโจวซึ่งไม่ใช่เพียงเป็นโอกาสทองของนักกีฬาเท่านั้นแต่ยังเป็นโอกาสทองของการลงทุนในธุรกิจต่างๆโดยเฉพาะ ดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งต่อไปนี้คนทั่วโลกสามารถที่จะใช้จ่ายในจีนได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้น เชื่อมธุรกิจกับชิบเชื่อมโลกช่วงหน้าครับ China Connect สนับสนุนโดยจีนไทยนิวส์ ชิบเชื่อมโลก Connecttheworld เรามีช่วงพิเศษชื่อ Connect China เพื่อบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับจีนนะครับ โดยการสนับสนุนของสำนักข่าวจีนไทยนิวส์ อีกเพียง สี่ วันเท่านั้น มหกรรมกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบเก้า ที่เมืองหางโจวก็จะสิ้นสุดลง แต่ธุรกิจยังคงเดินหน้าต่อไป และจะขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะธุรกิจบริการดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งต่อไปนี้คนที่ต้องการเดินทางไปจีน จะใช้จ่ายได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้น และสังคมจีนนั้นเป็นสังคมที่ไม่ใช้เงินสดมานานมากแล้ว ติดตามรายงานของ ซี เอ็ม จี ไทยครับ
มณฑลเจ้อเจียง ระบบต่างๆ เตรียมพร้อมความเป็น digitalize เพื่อความสะดวกรองรับมหกรรมครั้งสำคัญระดับนานาชาติ โดยเมืองหางโจวมีความเชี่ยวชาญด้านอีคอมเมิร์ซ มีสำนักงานใหญ่อีคอมเมิร์ซของจีน ประกอบกับมีโครงสร้างพื้นฐาน ระบบคลาวด์ที่แข็งแกร่ง จึงช่วยขับเคลื่อนการแข่งขัน และสามารถสร้างประโยชน์จากแพลตฟอร์ม กระตุ้นให้ลูกค้ากว่า หนึ่งพัน ล้านบัญชี และผู้ประกอบการอีกกว่า สิบ ล้านธุรกิจเข้ามามีส่วนร่วมในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมที่อัจฉริยะ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ขณะเดียวกัน เทคโนโลยีอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของจีน อย่าง Alipay Plus ก็สามารถรองรับ Mobile Wallet ต่างชาติ ให้ใช้จ่ายในจีนได้ หลังจากร่วมมือเพิ่มกับอีก สิบ แบรนด์ชั้นนำ ทั้งจากไทย มาเลเซีย มองโกเลีย สิงคโปร์ เกาหลีใต้ เขตฮ่องกง และเขตมาเก๊า สามารถเข้าถึงประชากรมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านคน นับเป็นการขยาย ecosystem การชำระเงินผ่านทางมือถือ หรือ Mobile Payment ระหว่างประเทศครั้งใหญ่ สู่เครือข่ายผู้ค้าจำนวนมากของจีน อย่างร้านขายสินค้าที่ระลึกเอเชียนเกม สามารถใช้ wallet เหล่านี้ชำระเงินได้ทุกร้าน ที่มีเครื่องหมายแพลตฟอร์ม Alipay Plus
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะมาที่หางโจวนะคะ แม้ว่าจะไม่ได้มีแอปในการจ่ายเงินของประเทศจีน แต่ไม่ต้องกังวลค่ะ เนื่องจากว่าทางอีคอมเมิร์ซยักษ์ใหญ่ของจีนนะคะ ก็ได้มีการ cooperate หรือว่าร่วมมือกับทางแอปพลิเคชันจ่ายเงินกับประเทศต่างๆ ทั่วโลกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เค เค Pay หรือว่า KakaoPay จากเกาหลีใต้นะคะ หรือว่า Touch and Go ของมาเลเซีย หรือแม้แต่ของสิงคโปร์เอง รวมถึงประเทศไทยของเรานะคะ ก็สามารถที่จะใช้ wallet แอปพลิเคชันของไทยนำตัวแอปนะคะไปสแกนร้านค้านะคะที่มีเครื่องหมายของ Alipay Plus นะคะก็สามารถที่จะใช้จ่ายได้ค่ะ จะจ่ายเงินแบบ Self Checkout เนี่ยต้องทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ กดเริ่มสั่ง
ค่ะ อ่าค่ะ
สแกน คิว อาร์ ค่ะ
อ๋อคิวอาร์ code
สแกนอะไรโค้ด
บาร์โค้ดนะคะ
ค่ะบาร์โค้ดค่ะ มาสแกนตรงนี้ค่ะ
ค่ะสแกนบาร์โค้ดที่บริเวณหน้าจอเครื่องเลยนะคะ อ่า
ตรงนี้ก็คือที่เราสแกนแล้วก็ดูชื่อถูกหรือเปล่าค่ะที่เราอยากจะซื้อ
ค่ะ ค่ะ สแกนไปที่หน้าจอแบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้นรายการเลยว่าคุณซื้ออะไรราคาเท่าไหร่นะคะ
แล้วก่อนชำระนะคะก็มาเช็คถูกหรือเปล่าถ้าถูกก็กดอันนี้คือสำเร็จค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ตัวเครื่องค่ะก็จะพิมพ์นะคะ บัตรนี้มาใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นใบเสร็จอะที่โชว์ให้คนขายมาดูเราซื้ออันนี้ตามถูกต้องหรือเปล่า
อ๋อ นะคะ เป็นใบเสร็จ ถามคุณจังหนานหน่อยนะคะว่าชีวิตแบบ
ค่ะ
Digitalize นะคะที่ Smart City แต่ละแห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้หรือหางโจวเนี่ย มันสะดวกสบายยังไงบ้างคะ
ค่ะจริงๆในทั่วประเทศนะไม่ว่าเมืองใหญ่ๆหรือว่าเมืองเล็กอ่ะต่างก็มีการแจกทางเน็ตนะคะ
ค่ะ
คนจริงค่ะไม่ต้องแค่ถือมือถือเท่านั้นก็ไม่ต้องถือเงินสดอะไรคือคือเราอ่ะไม่ต้องห่วงคือทิ้งเออคือลืมที่ไหนลืมเงินสดหรือว่าคือเอาเงินสดปลอมหรือว่าเงินสดสกปรกบางทีถ้าคนชอบเอ่อความสะอาดอ่ะอยากจะอาจจะไม่เอาอย่างนี้จะหลีกเลี่ยงปัญหาเยอะค่ะ
อืม อืม ค่ะ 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 ไปไหนก็สบายนะคะ เพราะว่าใช้แค่มือถือเครื่องเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ มีความเป็น Digitalize นะคะ ที่สามารถช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนนะคะ รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่จีนเนี่ยแหละค่ะ ให้ใช้ชีวิตได้อย่างสะดวกสบาย แล้วก็มีความรวดเร็วเรียบง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ รวมถึงมีความปลอดภัยอีกด้วยค่ะ
ที่ถนนจงซานหนานลู่ ร้านค้าพื้นเมืองของอูอาอีวัย เจ็ดสิบ ปีท่านนี้ เปิดกิจการขายขนม ชงเปาหุย ปาท่องโก๋อัดไส้ผักหอม ขนมพื้นเมืองชาวหังโจวชื่อดัง อายุกว่าพันปี ร้านค้าตรอกเล็กๆ แคบๆ ตั้งอยู่ที่ถนนแห่งนี้ แม้ว่าจะเป็นร้านพื้นเมืองที่เก่าแก่ขนาดเล็ก แต่การจ่ายเงินผ่าน e-wallet ก็ยังสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนไม่ขาดสาย ทั้งคนในท้องถิ่น รวมถึงชาวต่างชาติค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะจะไปร้านค้าที่ไหนนะคะ ไปตรอกซอกซอยที่ไหนไม่ว่าจะร้านเล็กหรือว่าร้านใหญ่ค่ะ ทุกร้านนะคะก็ล้วนแต่มีนะคะบาร์โค้ดนะคะที่เป็นแพลตฟอร์มของการชำระเงินนะคะ ด้วยระบบ Digitalize นะคะ อย่างวันนี้ค่ะทางทีมงานของเรานะคะ ก็มาซื้อขนมพื้นเมืองที่หางโจวกับคุณยายท่านหนึ่งนะคะที่ท่านมีอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้วค่ะ เป็นตรอกเล็กๆนะคะ แต่ว่าขายดีมากๆค่ะนอกเหนือจากจะรับเงินสดแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เงินสดไม่ค่อยที่จะใช้กันค่ะ แต่ว่าการสแกนเงินนะคะ ด้วย คิว อาร์ Code แบบนี้นะคะ อย่างเพื่อนที่มาจากมาเลเซียที่อยู่ข้างหลังนี้ใช้นะคะ แพลตฟอร์มของเขานะคะ ก็คือแพลตฟอร์มการจ่ายเงินจากประเทศเขาเลยที่สามารถลิงก์แล้วก็ co จากแพลตฟอร์มการจ่ายเงินของจีนค่ะ ก็สามารถที่จะชำระเงินได้
ความสะดวกมีมีหลายเรื่องเลย อันที่หนึ่งก็คือว่าลูกค้าเรา user เราเนี่ยไม่จำเป็นต้องต้องแลกเงินไปล่วงหน้านะคะ ใช้เท่าไหร่ก็จะตัดเงินแล้ว convert เท่านั้น
อืม
ดังนั้นก็คือแค่เก็บเงินไว้ใน balance wallet ให้เพียงพอก็สามารถใช้จ่ายได้นะคะ
อืม
อันที่สองเนี่ยในแง่ของ rate ก็ค่อนข้างดีมากๆ rate competitive นะคะ
ค่ะ
เทียบกับพวกบัตรเครดิต rate ดีกว่า หรือว่าไปเคาน์เตอร์แลกเงินเนี่ย rate rate เราก็ดีกว่าแน่นอนนะคะ
อืม
อันที่สามก็คือว่าการการใช้เนี่ยสามารถไปใช้ได้ สี่สิบ กว่าประเทศละ
ค่ะ
นะคะโดยโดยเฉพาะประเทศที่คนไทยไปใช้จ่ายเยอะๆ เช่นญี่ปุ่น เกาหลีใต้ สิงคโปร์ มาเลเซียนะคะ ล่าสุดก็คือที่จีน ที่จีนกว่า
ค่ะ
สิบ ล้านจุด อันนี้น่าจะเป็นความสะดวกอีกขั้นหนึ่งค่ะ จะเห็นเลยว่ายอดเราเรามีการ track ว่าคนที่ไปใช้จ่ายประจำที่ร้านนั้นนะพอใช้ wallet แล้วปรากฏจ่ายเพิ่มไหมปรากฏเพิ่มขึ้นประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อา
เป็นเพราะบางทีอย่างบางทีเราอยากจะซื้อของเงินไม่พอแล้วก็เราก็ซื้อถูกลง
ค่ะ
<laughs> หรือว่าอาจจะกลับบ้านไม่ซื้อเลย แต่พอมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เป็นดิจิตอลปุ๊บเนี่ยความคล่องในการจ่ายมันเพิ่มขึ้นเยอะ
ค่ะทั้งในเรื่องของความปลอดภัยล่ะคะเพราะว่าช่วงนี้เองคนไทยค่อนข้างที่จะ concern ในเรื่องของความปลอดภัยการทำธุรกรรมทางการเงินตอนนี้เราให้ความสำคัญสูงสุดยังไงบ้างคะ
ค่ะ อันนี้ที่สุดเลย ใช่เรื่องเรื่องเรื่องแอปดูดเงินเนาะคนไทยจะกังวลใช่คือเราเราสร้างแพลตฟอร์มเอ่อที่เอ่อถ้าภาษา
ค่ะ
consumer เราใช้คำว่าป้องกัน สาม ชั้น ทรี
ค่ะ
เอ็กซ์ protection นะคะเอ่อสามชั้นที่ว่านี่จริงๆมัน
ค่ะ
based on เอ ไอ technology based on risk engine
ค่ะ
based on biometrics technology คือสารพัดเทคโนโลยีเลยนะคะ ซึ่งจะช่วย สาม เรื่องเอ่อชั้นที่ หนึ่ง คือตรวจ ก็คือตรวจว่าคนที่เข้ามาใช้แอปเนี่ยคือคุณจริงๆ
อืม
เราตรวจกับอะไรตรวจกับใบหน้าของเขา
ค่ะ
นะคะ อันที่สองคือจับ จับว่ามีมี transaction แปลกๆพยายามเข้ามาหรือเปล่า
อืม
ก็คือจับสังเกต transaction นะคะ
อืม
อันที่สามคือหยุด
ค่ะ
ถ้าเรารู้แล้วว่ามันแปลกๆ แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ตัวคนคนนั้นเนี่ย
อืม
เราจะหยุดไม่ให้ไม่ให้เขาทำ transaction
ค่ะ
เราก็จับมือกับทาง A plus platform A plus เขาไม่ได้มีแค่เรื่องการจ่าย นะคะ underlying เนี่ยพื้นฐานอีกก็คือเรื่องของการการแชร์ การแชร์เทคโนโลยีในเรื่องของ risk risk score มีความว่าความเสี่ยงของโทรศัพท์เครื่องนั้นมากน้อยขนาดไหน
อืม
เราเอาสิ่งตรงนี้เอา risk score เทคโนโลยีเขามาประกอบกับเทคโนโลยีของเรา เพื่อ make sure ว่าประสบการณ์การจ่ายมันจะปลอดภัยไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยหรือต่างประเทศสำหรับเราเรามองว่าเรื่อง
อืม
transparency เป็นสิ่งสำคัญ เพราะคนที่เป็นเจ้าของ Data ไม่ใช่ True Money
ค่ะ
คือลูกค้าเราเราจำเราจำเอ่อเรายึดสิ่งนั้นเป็นเป็นที่เป็นที่ยึดมั่นตลอด
ค่ะ
ดังนั้นสิทธิในการที่จะเอา Data ไปใช้อยู่ที่เขา เรื่อง Data ไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น challenge ไม่ได้เป็น challenge
ค่ะ
คิดว่ามันเป็น evolution ที่เราต้อง educate ตลาดนะ
อืม
นะคะ ความความท้าทายอาจจะเป็นอยู่ที่เรื่องของของการที่ทำให้ segment ใหม่ที่อาจจะยังไม่ได้คุ้นเคยกับเทคโนโลยีเนี่ย
ค่ะ
เเปิดรับแล้วก็เข้าถึงเทคโนโลยีมากขึ้น ซึ่งก็เป็นโจทย์ที่เราต้องหา use case เพิ่ม
หากมองภาพรวมด้านการค้า การพัฒนาความเป็นดิจิทัลของเมือง จะส่งเสริมแคมเปญด้านการตลาด และให้ความรู้แก่ผู้ค้าทั่วจีนแผ่นดินใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองท่องเที่ยวชั้นนำ เพื่อการต้อนรับเหล่านักกีฬา แฟนๆ และนักท่องเที่ยวชาวเอเชียค่ะ
We want to enable digitally ena- enabled customers to use their home e-wallet or other solution uh, when they transact online or when they travel abroad. And so it's really driven by that mission uh, to serve these uh, local digitally enabled users uh, to do those things. And to date, um, for example, in Thailand, there are so many users who are digitally enabled and they transact every day uh, in Bangkok or around. And now we want to enable them to travel to other countries and to enjoy the same convenience and service. Or, um, and now that you know I can travel abroad much more.
คุณดักลาสฟีกิน
So I've actually been to Thailand I think three times.
รองประธาน อาวุโสของ Ant Group
Merchants there
และหัวหน้าฝ่ายบริการการชำระเงินผ่านมือถือระหว่างประเทศของ Alipay Plus ได้กล่าวว่า
times. But I love to go to other places.
ความเป็น ดิจิทัลด้าน e-wallet จะช่วยยกระดับความสะดวกสบายของ
Uh, so <laughs> there's so many great places to go, especially when
ผู้บริโภค ทั้งการทำธุรกรรม การซื้อขาย การเดินทางใช้จ่ายข้ามประเทศ มีประสิทธิภาพ ขยายจำนวนพันธมิตร และเครือข่ายร้านค้า ยกระดับขีดความสามารถ การดำเนินงานด้านดิจิทัลของ เอส เอ็ม อี ซึ่งถือเป็นกุญแจสำคัญในอนาคต ผู้ให้บริการชำระเงินผ่านมือถือจำนวนมาก ได้เข้าร่วม Ecosystem ของการค้าระหว่างประเทศเพิ่มมากขึ้น ตั้งแต่ Mobile Wallet ไปจนถึงแอปทางการเงินต่างๆ ตลาดอาเซียนถือเป็นตลาดที่น่าจับตา เพราะ e-wallet Mobile Banking เติบโตไวที่สุด และตอนนี้เริ่มเห็นโอกาสต่างๆ ที่พัฒนาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นช่วยให้ผู้ประกอบการตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่ ตลอดจนการเปิดโอกาสเข้าถึงความต้องการของผู้บริโภค ภายใต้นโยบายที่โปร่งใส สำหรับเทคโนโลยีการชำระเงินและ digital marketing คาดการณ์ว่าในอนาคตจะช่วยให้พันธมิตรและผู้ค้าเติบโตได้อย่างแข็งแกร่ง ภายใต้ความท้าทาย สะดวก โปร่งใส และปลอดภัย
อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับจีนอย่างเจาะลึกและรอบด้าน ติดตามได้จากสำนักข่าวจีนไทยนิวส์ในทุกแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube และ TikTok นะครับ เช่นเดียวกับรายการชิปเชื่อมโลก แล้วกลับพบกับรายการชิปเชื่อมโลก เชื่อมธุรกิจ เชื่อมชีวิต พิชิตความสำเร็จได้ใหม่ ทุกคืนวันพุธ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทางททบห้า สวัสดีครับ